สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการหมอดูทองคำอีกครั้งนะครับ By อาจารย์เติ้งนะครับ รายการนี้ครับก็มุ่งเน้นในเรื่องของสาระทองคำล้วนๆนะครับ แล้วก็มีแผนการซื้อขายทองคำให้กับนักลงทุนทุกๆอาทิตย์นะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้เป็นกำลังใจให้ผม สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 22 สิงหาคม 2564 นะครับ ผมมาทำรายการให้นะครับช่วง 6 โมงเย็นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงครึ่งพอดีเลย สำหรับคลิปวันนี้ครับ เอาไปใช้นะครับ ประกอบการลงทุนเนี่ยในเรื่องของทองคำเนี่ยตั้งแต่วันที่ 23 24 25 26 27 นะครับ 5 วันหลังจากนี้ไปนะครับ ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาทำรายการเนี่ยช่วงประมาณวันพุธหรือไม่ก็วันพฤหัสอีกทีหนึ่งละกันนะครับ โอเค ย้อนกลับไปนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับทองคำเนี่ยมันก็เคลื่อนไหว sideway นะครับตามที่ผมบอกเอาไว้แล้วนะครับ ที่สำคัญเนี่ยทองคำเนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะ rebound ขึ้นไปยืนเหนือราคา 1,792 เหรียญได้นะครับ ทองคำเนี่ยมันจึงยังไม่เป็นขาขึ้นระยะกลางแบบเต็มตัวนะครับ แล้วก็แน่นอนครับอาทิตย์นี้ครับก็คงจะไม่เหมือนอาทิตย์ที่แล้ว ทองคำเนี่ยนะครับหมดเวลาไปแล้วสำหรับในเรื่องของตลาด sideway นะครับ ตอนนี้ทองคำเนี่ยจะกลับเข้าสู่โหมดที่จะเลือกข้างแล้วในอาทิตย์นี้นะครับ จะเป็นพลุสีเขียวหรือน้ำตกสีแดงนะครับ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันได้เลย ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปของหมอดูทองคำนะครับ อย่างที่ผมเคยเกริ่นเอาไว้เมื่อคลิปเฉพาะกิจนะครับว่า สำหรับคลิปผมเนี่ยนะครับไม่มีการตีกราฟโชว์นะครับ แล้วก็ไม่มีการโชว์เทคนิคกราฟใดๆให้เห็นนะครับ ก็มีแต่มาพูดคุยบอกถึงจุดเข้าซื้อเข้าขายจุดเป้าหมายทำกำไรต่างๆนะครับ ฉะนั้นแล้วครับ จด แล้วก็ตั้งใจฟังละกันนะครับ ถ้าเกิดฟังไม่ทันก็ย้อนกลับไปฟังใหม่นะครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านครับ ก็คงไปหาดูได้นะครับ ตามคลิปอื่น ๆนะครับ ที่เขาตีกราฟให้เห็นละกันนะครับ ผมเชื่อว่านักลงทุนจำนวนมากไม่ได้สนใจกราฟนะครับ สนใจแค่ว่าจุดไหนคือจุดเข้าซื้อ จุดไหนคือจุดเข้าขาย แล้วก็เป้าหมายกำไรอยู่ตรงไหนแค่นั้นมากกว่านะครับ ผมจึงคิดว่าไม่จำเป็นต้องมานั่งตีกราฟให้ปวดหัวเล่นนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะดูเป็น บางคนอาจจะดูไม่เป็นก็ตามเนี่ยนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยจดแล้วก็นำไปใช้เลยนะครับ จะดีที่สุด โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ คำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับของวันที่ 23 ถึง 27 สิงหาคม 64 นะครับจะมีดังนี้ ข้อที่ 1 เลยนะครับปัจจุบันครับณเวลานี้ตอนนี้นะครับทองคำเนี่ยเป็นเทรนขาลงทั้งระยะกลางบวกยาวนะครับฟังไม่ผิดครับตอนนี้ทองคำนะครับเป็นเทรนขาลงแล้วทั้งคู่นะครับแต่จะสับขาหลอกไหมจะสับขาหลอกตอนไหนเดี๋ยวไปฟังกันต่อครับ ข้อที่ 2 จุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางครับอยู่ที่ตำแหน่งราคา 1,792 เหรียญเหมือนเดิม เห็นไหมว่าด่าน 1792 เนี่ยมันเป็นด่านที่สำคัญมากแล้วตอนนี้ราคาทองคำเนี่ยมันปิดตลาดเมื่อวันศุกร์เนี่ยที่ประมาณ 1,780 เหรียญ ราคาห่างกันไม่เยอะนะครับถ้าเกิดเปิดตลาดมาวันจันทร์แล้วทองคำเนี่ยมันสามารถดีดตัวขึ้นไปเนี่ยยืนเหนือ 1,792 เหรียญได้ ในเวลาประมาณ 30 นาทีหรือว่า 1 ชั่วโมงเนี่ยนะครับแน่นอนว่าท่านจะโดนตลาดทองคำเนี่ยสับขาหลอกทันทีเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางทันทีนะครับแต่ตอนนี้ณเวลานี้เนี่ย มันยังไม่สามารถยืนเหนือ 1,792 เหรียญได้ฉะนั้นแล้วต้องตีแบบฟันธงก่อนว่าทองคำยังเป็นเทรนขาลงระยะกลางบวกยาวอยู่นะครับ แล้วก็จุดเปลี่ยนเทรนของขาขึ้นระยะยาวนะครับอยู่ที่ตำแหน่งราคา 1,830 เหรียญ ข้อที่ 3 ครับ ในอาทิตย์นี้ครับ นักลงทุนทองคำครับต้องระมัดระวัง 2 จุดสำคัญนะครับมี 2 จุดสำคัญในอาทิตย์นี้ที่ท่านต้องระวังให้มากๆจุดแรกเลยครับ ก็คือจุดที่ราคา 1,774 เหรียญ ถ้าเกิดทองคำเนี่ย เปิดตลาดมาดันหลุดลงมาต่ำกว่าราคา 1,774 เหรียญได้ในเวลา 30 นาทีหรือว่า 1 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ มันจะเกิดแรงเทขายระลอก 2 นะครับซึ่งเป้าหมายกำไรเนี่ยที่มันจะสามารถปรับตัวลงไปได้เนี่ยมันจะอยู่ที่เป้าหมายกำไรประมาณ 1,755 ถึง 1,760 เหรียญนะครับมีโอกาสไปถึงตรงจุดนี้ประมาณ 80% เลย แล้วก็เป้าหมายกำไรที่ 1,730 ถึง 1,735 เหรียญเนี่ยมีโอกาสไปถึงจุดนี้เนี่ยประมาณ 60% จุดที่ 2 ครับ ก็คือจุดราคา 1,792 เหรียญที่ผมย้ำแล้วย้ำอีกนะครับตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับว่าถ้าเกิดมันทะลุขึ้นไปได้ครับแน่นอนว่าเทรนขาขึ้นระยะกลางครับมันจะกลับเข้ามาทำงานเต็มตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับเป้าหมายกำไรเนี่ยจะขึ้นต่อนะครับไปที่ราคา 1,815 ถึง 1,820 เหรียญฟลุกจริงๆนะครับทองคำเนี่ยอาจจะขึ้นไปจุดสูงสุดเนี่ยที่ราคา 1,835 ถึง 1,840 เหรียญเลย ข้อที่ 4 นะครับ นั่นแปลว่ากรอบทองคำในอาทิตย์นี้นะครับมันแคบตัวลงแล้วนะครับมันจะวิ่งอยู่ในกรอบราคาแค่ 1,774 ถึง 1,792 เหรียญทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับทองคำเนี่ยก็จะวิ่งกันยาวๆข้างนั้นกันไปเลย ข้อที่ 5 ครับ สรุปให้ในช่วงแรกนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่าตราบใดที่ทองคำเนี่ยนะครับมันยัง rebound ขึ้นไปยืนเหนือราคา 1,792 เหรียญยังไม่ได้นะครับ ยังให้น้ำหนักทองคำเนี่ยเป็นขาลงอยู่นะครับหรือว่าให้เน้นเปิดขาย sell ต่อไปก่อนนะครับและถ้าเกิดสามารถหลุดต่ำกว่าราคา 1,774 เหรียญลงไปได้นะครับเปิดขาย sell ตามต่อไปเลยครับฟันกำไรต่อเนื่องได้ถึงระดับราคาประมาณ 1,755 ถึง 1,760 เหรียญ แต่ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งในอาทิตย์หน้านี้นะครับ ทองคำเนี่ยมันสามารถดีดตัวขึ้นไปทะลุ 1,792 เหรียญขึ้นไปได้ อย่ากลัวนะครับอย่ากลัวที่จะเปิดซื้อตามขึ้นไปนะครับไม่ต้องกลัวจะติดดอยนะครับถ้าเกิดทะลุ 1792 ขึ้นไปได้เนี่ยเปิดซื้อตามขึ้นไปเลยครับแสดงว่าตลาดเนี่ยมันสับขาหลอกนะครับเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยมันกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับโอกาสที่จะไปปิดกำไรประมาณ 1,810 ถึง 1,815 เหรียญเนี่ยอันนี้ไม่ยากเลยนะครับที่สำคัญครับ ถ้าเกิดมันยืนเหนือ 1792 ได้เนี่ยนะครับโอกาสที่มันจะไปทดสอบด่านราคา 1,830 เหรียญเนี่ยมีสูงมากเพราะทองคำเนี่ยต้องการที่จะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะยาวด้วยถ้ามันเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางแล้ว โอเคจบนะครับในช่วงแรก ก็ พูดกันทุกอาทิตย์นะครับสำหรับคนที่อยากเข้ากลุ่ม VIP ของผมนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามแล้วกันนะครับก็ที่เบอร์นะครับ 065 942 5654 นะครับหรือ ID Line ผมครับเติ้งครับ T Thailand ตัว E ตัว R ตัว N แล้วก็ตัว G Good นะครับแอดไลน์กันเข้ามาแล้วก็สอบถามแล้วกันนะครับใครมีปัญหาเรื่องพอร์ตอยากจะปรึกษาอยากจะแก้ไขพอร์ตยังไงนะครับก็โทรเข้ามาปรึกษาได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับส่วนคนที่สนใจอยากลงทุนทองคำแบบ Gold Spot นะครับหรือแบบ USD ต่อออนเนี่ยนะครับก็ ใครที่ยังไม่มีความรู้นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ได้นะครับผมทำคลิปเอาไว้ให้ก็ไปศึกษาเอาถ้าเกิดเรียนรู้เข้าใจอยากจะลงทุนอยากเปิดพอร์ตก็บอกกันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมก็จะแนะนำไปที่โบรกสปอนเซอร์ให้ละกันนะครับสอนฟรีนะครับไม่คิดตังค์นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของคนที่เล่นอยู่โบรกอื่นนะครับแล้วอยากจะย้ายค่ายมานะครับทางผมเนี่ยก็ ทางโบรกสปอนเซอร์เนี่ยนะครับเขาก็ฝากบอกว่ามีโปรโมชั่นให้นะครับฝากเงินเข้ามานะครับที่ 1,000 เหรียญแรกนะครับรับโบนัสไปเลยครับ500 เหรียญนะครับแล้วก็ฝาก 1,000 เหรียญต่อไปเนี่ยรับโบนัสไปเลยครับ200 เหรียญนะครับรับโบนัสเครดิตไปเรื่อยๆครับจนกว่าท่านจะได้รับ 10,000 เหรียญต่อคนต่อท่านนะครับนี่ก็เป็นโปรโมชั่นดีๆที่ทางโบรกเขาจัดไว้ให้นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับสำหรับคนที่ ไม่มีเวลาเทรดนะครับมีเงินลงทุนแต่ว่าไม่อยากศึกษาใดทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าต้องการทำกำไรให้งอกเงยนะครับก็เช่นเคยครับเรามี EA Robot หรือว่าระบบเทรดอัตโนมัตินะครับเอามาช่วยท่านอีกทางหนึ่งแล้วกันนะครับเช่นเคยครับอาทิตย์นี้ครับเราก็เอาผลประกอบการของ robot นะครับมาโชว์กันเช่นเคยนะครับ นี่ครับผลประกอบการของ robot นะครับก็ตอนนี้อยู่ที่ 1,803 เหรียญนะครับนี่ก็คือตามนี้นะครับแต่เห็นได้ว่าทุกอย่างยังเป็นพอร์ตเดิมนะครับผมเชื่อว่าหลายท่านคงติดตามเนี่ยคงเห็นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ครับก็อัปเดตเพิ่มเติมให้ครับเห็นไหมครับว่าตอนนี้นะครับ ดอดาวนะครับประมาณแค่300กว่าเหรียญนะครับแล้วก็กำไรก็ประมาณ 1,800 นะครับเดี๋ยวพอร์ตนี้ครับอาทิตย์หน้าก็จะถอนกำไรออกไปแล้วนะครับก็มาดูกันว่าพอร์ตนี้จะถอนกำไรได้จริงไหมนะครับบอกแล้วว่าของเราเป็นของจริงนะครับใครสนใจอยากลงทุนด้วยระบบ robot ก็เรียนเชิญละกันนะครับ โอเค มาในช่วงสุดท้ายของ Gold Spot กันนะครับ แผนการซื้อขายทองคำครับในรูปแบบของ Gold Spot หรือแบบ USD ต่อออนครับก็จะมีดังนี้ เอาภาพรวมก่อนนะ ภาพรวมเนี่ยกรอบทองคำเนี่ยมันจะวิ่งในกรอบราคา 1774 ถึง 1792 นะครับน้ำหนักเนี่ยให้ไปทางฝั่งเปิดขาย sell มากกว่านะครับถ้าเกิดมันยัง rebound ไม่ผ่าน 1792 นะครับให้เล่น sell เอาไว้ก่อนปลอดภัยกว่า สำหรับท่านที่รอเปิดซื้อ buy รอบใหม่นะครับเพื่อเก็งกำไรขาขึ้นหรือว่าติดดอยอยู่ตอนนี้นะครับเล่นตามแผนนี้นะ ข้อที่ 1 ครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,785 เหรียญครับทะลุขึ้นไปได้นะครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,790 ถึง 1,792 เหรียญข้อที่ 2 ครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,792 เหรียญครับทะลุขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,797 ถึง 1,799 เหรียญ ข้อที่ 3 ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,798 เหรียญ ทะลุขึ้นไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,803 ถึง 1,805 เหรียญ ข้อที่ 4 ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,805 เหรียญครับ ทะลุขึ้นไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,812 ถึง 1,814 เหรียญ ข้อที่ 5 ครับ ไม้สุดท้ายครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ที่ราคา 1,815 เหรียญครับ ทะลุขึ้นไปได้นะครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,830 ถึง 1,835 เหรียญได้เลยนะครับ ฟลุกจริงๆเนี่ยอาจจะไปจบที่ราคา 1,840 เหรียญ ข้อที่ 6 ครับ ขีดเส้นตายครับให้กับชาวดอยที่ราคา 1,774 เหรียญ ตราบใดที่ทองคำเนี่ยยังหลุดต่ำกว่าราคา 1774 ไม่ได้นะครับ ก็หรือว่ามันยังยืนเหนือราคานี้ได้อยู่เนี่ยโอกาสที่ทองคำเนี่ยจะมีลุ้นขึ้นไปต่อเนี่ยนะครับ ก็จะมีสูง ประกอบกับถ้าเกิดทะลุ 1,792 เหรียญได้ด้วยนะครับ ก็แรงคูณ 2 ครับ ทองคำดีดตัวขึ้นเลย แต่นะครับ ถ้าเกิด บังเอิญนะครับ ทองคำเนี่ยมันหลุดต่ำกว่าราคา 1,774 เหรียญลงมาได้เนี่ยนะครับ ชาวดอยเนี่ยนะครับ ก็ควรจะต้องเตรียม hedging port เอาไว้อย่างน้อยๆ1ใน 3 หรือว่าครึ่งหนึ่งของพอร์ตเอาไว้ก่อนนะครับ เพื่อป้องกันพอร์ตแตกนะครับ เพราะถ้าหลุดลงไปได้รอบนี้เนี่ยน่าจะลงลึกพอสมควรทีเดียว สำหรับท่านที่รอเปิดขาย sell รอบใหม่นะครับ เพื่อเก็งกำไรขาลงนะครับ หรือว่าติดเหวตอนนี้นะครับ เล่นตามแผนนี้นะ ข้อที่1นะครับ ก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าตอนนี้ทองคำเนี่ยมันเป็นเทรนขาลงระยะกลางบวกยาวนะครับ ฟันธง 80% เลยว่าตราบใดที่ทองคำนะครับ มันยัง rebound ไม่ผ่าน 1792 เนี่ย โอกาสที่ทองคำเนี่ยมันจะลงต่อเนี่ยมีสูงมากกว่าขึ้นไปนะครับ แล้วตอนนี้ทองคำเนี่ยมันจะเคลื่อนไหวเป็นแบบ sideway down นะครับ ไม่แบบอาทิตย์ที่แล้วนะ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันคือ sideway ขึ้นขึ้นลงลงกลับไปกลับมาราคาเดิม แต่รอบนี้เนี่ยมันเป็น sideway down sideway down ก็แปลว่ามันอาจจะขึ้น 3 ลง 5 หรือขึ้น 5 ลง 10 แบบนี้เลยนะครับ ข้อที่ 2 นะครับ ก็ตั้งเปิดขาย sell stop นะครับที่ราคา 1,774 เหรียญ หลุดลงไปได้ครับ สัญญาณเทขาย sell ครับ มันจะทำงานต่อนะครับ ก็เป้าหมายกำไรที่ราคา 1,766 ถึง 1,768 เหรียญ ข้อที่ 3 ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,766 เหรียญ หลุดลงไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,758 ถึง 1,760 เหรียญ ข้อที่ 4 ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,760 เหรียญครับ หลุดลงไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,753 ถึง 1,755 เหรียญ แล้วก็ข้อที่ 5 ครับไม้สุดท้ายครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,753 เหรียญครับ ถ้าเกิดหลุดลงไปได้นะครับ ทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะลงไปแบบกู่ไม่กลับเลยนะครับ อาจจะลงไปถึงระดับประมาณ 1,735 ถึง 1,740 เหรียญเลยนะครับ น่าจะถึงบริเวณนี้ได้ไม่ยาก ข้อที่ 6 นะครับ ก็ชาวดอยครับ สวดมนต์เอาไว้ก่อนละกันนะครับว่าอย่าให้ทองคำเนี่ยนะครับ มันหลุดต่ำกว่าราคา 1,738 เหรียญนะครับ ย้ำนะครับ ไม่ใช่ชาวเหวต้องสวดมนต์นะครับ ชาวดอยนะครับ ต้องสวดมนต์รอเลยว่าถ้าทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่าราคา 1,738 เหรียญได้ในสัปดาห์นี้นะ โหอันเนี้ย game over เลยนะครับ อวสานชาวดอยเลยนะครับ เพราะว่าทองคำเนี่ยน่าจะกลับลงไปประมาณ 1,713 ถึง 1,715 เหรียญหรือต่ำกว่านั้นได้เลยนะครับ ก็มันก็คงกลับไปราคาเดิมที่มันเคยมาจากอาทิตย์ก่อนนู้นนะครับ ที่ทองคำเนี่ยมันลงมาแบบเป็นร้อยๆเหรียญนะครับ ก็อาจจะกลับไปราคาเดิมตรงนั้นได้ ฉะนั้นแล้วเนี่ยลุ้นครับ อย่าให้หลุดต่ำกว่า 1738 ดีที่สุดครับ จบนะครับ ก็สรุปคำแนะนำวันนี้ให้เลยละกันนะครับว่าโดยความเห็นส่วนตัวนะครับ ก็อาจารย์เติ้งครับขอเลือกยืนข้างฝั่งเปิดขาย sell ในอาทิตย์นี้นะครับตราบใดที่ทองคำเนี่ยมันยัง rebound ไม่ผ่าน 1,792 เหรียญเนี่ย ผมยังเทใจให้ฝั่งขาย sell เอาไว้ก่อนละกันนะครับ แต่ถ้าเกิดทองคำครับมันพลิกเกมทะลุเหนือ 1792 ขึ้นไปได้ครับ อย่างที่บอกครับอย่าไปกลัวครับกลับหน้าเล่นเลยครับ เล่นเป็นฝั่งเปิดซื้อ buy แทนเลยนะครับ ตามน้ำขึ้นไปก่อนนะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยถ้าทะลุ 1792 ได้ในรอบนี้เนี่ยโอกาสจะขึ้นไปทดสอบด่าน 1,830 เหรียญเนี่ยมีสูงมากนะครับ เพราะว่ามันจะเปลี่ยนเทรนจากขาขึ้นระยะกลางเนี่ยไปทดสอบเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะยาวอีกทีหนึ่งนะครับ ฉะนั้นแล้วครับ ถ้าเห็นแบบนี้แล้วอย่านั่งมองเฉยๆนะครับฉวยโอกาสทำกำไรฝั่งไหนได้ก่อนก็ทำไปเลยนะครับ ฉะนั้นอย่านั่งอ้าปากค้างทำตาปิบๆนะครับกล้าๆกลัวๆไม่กล้าเล่นนะครับ เพราะ อาทิตย์นี้ครับทุกอย่างเนี่ยภาพมันชัดเจนแล้วนะครับ เล่นตามแผนที่ให้ไปเนี่ยนะครับ อุ่นใจได้เลย โอเค จบจริงแล้วสำหรับ Gold Spot เดี๋ยวมาดูในส่วนของทองคำแท่งออนไลน์ 96.5 กันบ้างครับว่ามีแผนอย่างไร สำหรับนักลงทุนทองคำแท่งออนไลน์ 96.5 นะครับ ก็มีแผนการเล่นดังนี้นะ ข้อที่ 1 นะครับ ให้นักลงทุนทองคำแท่งออนไลน์ 96.5 เนี่ย เข้าใจก่อนว่า ทองคำแท่งออนไลน์ตอนนี้เนี่ยก็เป็นเทรนขาลงเหมือนกันนะครับ ข้อที่ 2 ทองคำแท่งออนไลน์ 96.5 ครับ จะกลับตัวเป็นขาขึ้นได้ครั้งหนึ่งเนี่ย ราคาทองคำต้องผ่านด่าน 28,150 บาทขึ้นไปให้ได้ก่อนนะครับถึงจะมีแรงซื้อกลับมาและก็ถึงจะสามารถขึ้นไปต่อได้ถึง 28,300 แล้วก็ 28,400 บาทได้เลย ข้อที่ 3 นะครับ สิ่งที่น่ากลัวของทองคำแท่งออนไลน์ 96.5 ครับในอาทิตย์นี้ก็คือ ถ้าเกิดทองคำแท่งออนไลน์ครับหลุดต่ำกว่าราคา 28,000 บาทลงมาได้นะครับมันจะเกิดแรงเทขาย sell อีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งมีโอกาสที่จะลงไปถึงระดับราคา 27,800 ถึง 27,850 บาทได้นะครับฉะนั้นแล้วจุดนี้เนี่ยใครรอฉวยโอกาสที่จะเข้าซื้อนะครับก็ซื้อตรงจุดนี้ได้ ข้อที่ 4 ครับฉะนั้นครับถ้าเกิดถามว่าอาทิตย์นี้ครับทองคำแท่งออนไลน์ควรเล่นข้างไหนนะครับตอบชัดๆไปเลยครับว่าให้เน้นฝั่งขายฝั่งเปิด sell เอาไว้ก่อนละกันนะครับตราบใดที่ทองคำเนี่ยมันยัง rebound ขึ้นไปยืนเหนือ 28,150 บาทยังไม่ได้นะครับเน้นขาย sell ไว้ก่อนแต่ถ้าเกิดเกมพลิกนะครับทะลุ 28,150 บาทขึ้นไปได้ครับก็เข้าซื้อ buy ตามไปเลยครับตามแผนที่ให้ไว้เมื่อกี้เป๊ะเลยนะครับ ก็คงมีแค่นี้นะครับ ก็คงไม่มีอะไรพูดมากครับวันนี้นะครับก็คง รอดูว่า ในช่วงจันทร์อังคารพุธเนี่ยนะครับทองคำจะเป็นไปตามแผนที่วางไว้ให้หรือไม่อย่างไรถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมนะครับหรือว่าเปลี่ยนแปลงยังไงเนี่ยครับเดี๋ยววันพุธหรือไม่ก็พฤหัสเนี่ยผมจะกลับเข้ามาใน YouTube อีกครั้งหนึ่งนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามแล้วกันนะครับจะได้ไม่พลาดทุกการลงทุนทองคำครับสวัสดีครับ